สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอลคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง
이 회 사와 회사 동료
ADC กันนะ เป็น Jhin ADC เนาะคู่กับ
저 팬들을 위해서 한 편,
ไอนะที่ฝั่งตรงข้ามเป็นอาเฟริออสคู่กับเทรสนะ
제 가 족들
ก็เป็นดูโอที่โหด
을 위 해서 한 편,
อาเฟริออสกับเทรส
그리고
กันนะ ไอเทมชิ้นแรกที่เขาเลือกออกนะ ออกไปรองเท้าแล้วก็ยาอีก 4 ขวดนะ
또는 내 지인들을 위해 서
น่าสนใจน่าสนใจ
좀 했는데
แหม
그거는
เล่นตัวดึงนะเล่น support ดึงเนี่ยไปดักในพุ่มก่อนเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่นะหมับเข้าให้
제 첫 사장 에 복사 했습니 다. 그거는
การบวกกันแล้วฮะ
취 소했습니다. 안 쓰기로 했어요.
แค่การไปดักพุ่มอ่ะได้แฟด เล่นตัวดึงนะดักพุ่มไม่แย่ถ้าป่าไม่ได้เริ่มล่างเนี่ยไม่แย่เลย
원래 그런 상상 다 하지 않나?
Jhin นัด4นะยิงไปแต่ว่าโดนเทสเฟกลับมาฟิลอสยิงกลับไปเจ็บมากๆนะแต่ว่าไม่แคร์เพราะตัวเองมีเลือดเยอะนะมีเลือดถึง4ขวดเลยนะ
나 만
ต้องสนใจฮะตัดเลย อุ้ยเดินมาเจอเทสกลางป่าฮะแล้วไล่ยิงไปกด root ไปโดนเต็มๆนะไพ่กด E ขึ้นมาเทสพยายามที่จะดึงหาโกเลมนะแต่ว่าไม่เจอโกเลมฮะ
각을 만드는 거.
เจอแต่ส้นตีนวัยรุ่นนะ
예.
โอ้โหปีคิวเลยเมื่อกี้นี้ ไปดึงไปดึงโดนเทสไปเทสตันใจดึงสวนกลับนะมีการตันใจจุดอีกนะเพราะว่ากดแฟดนะฮะเรียบร้อยฮะ
야, 당신 최고야.
แล้วฟิลอนนี่ไม่มีแฟดนะถ้าจะไม่ผิด
당신 내가 진짜 사랑해.
มับเขาให้ มับเขาให้ เล่นดีฮะเล่นดีไปเล่นดีเนี่ย support ไพ่นี่คือโคตรเก่งเลย แต่ว่าเล่นยากเล่นยากเก่งแต่เล่นยาก
너무 좋다, 팔칸. 너무 좋다. 상체도 너무 좋다.
ดูฮะ support
mid 정글 이기면은 일 단
ไม่แย่งเพจ ADC นะไม่แย่งเพจ
마음 이 안심 이 돼.
ADC ฮะ support เดินห่างออกไปเลยฮะไม่ต้องตีป้อมฮะ
mid 정글이 이겨야 돼.
ADC ได้มา160 บาท
코어가 그런데도 마음이
กับเขาเลนมาพร้อมกันนะ4ยิงใส่อาฟิลอสไปอาฟิลอสแบบไม่กลัวนะไม่เจ็บฮะแค่คันๆนะแล้วไพ่ดึงไปแต่ว่าโดน minion เต็มๆแล้วจังหวะนี้กด skill Q ใส่ minion ไป minion ตายทำให้ skill Q แรงขึ้นนะแล้วจังหวะนี้มีการมา gank ทางของอาฟิลอสอะ
이거나 먹어, 이 거.
ไม่น่าจะรอดนะ combo คู่นี้
당 신 먹어 요. 네.
โอ้เทสอาเฟ
캐리해줘.
แล้วมีการมา gank กันเกิดขึ้นอีกแล้วนะฝั่งตรงข้ามต้องพยายามวิ่งเข้าป้อมนะแต่ว่าไพ่ดึงกลับมาได้นะอาฟิลอส พยายามตีไพ่อยู่แล้วเก็บสกอร์ของไพ่ไม่ได้เพราะว่ากดตะเกียงนะมีการกางงานตีมาทางของจริงแล้วยิงโดนไป1ตัว2ตัวโอ้ ตีนจัดฮะ
이거 안 줘도 됐을 것 같아.
นี่การได้ที่แท้จริงนะต้องได้ก่อนเอาถึงป้อมนะตัดตรงนี้เลยฮะ
이해를 못하는
กลับเข้าเลนมาอีกครั้งนะผมคิดว่าน่าจะมีประเด็นนะเพราะว่าไพ่เนี่ยพยายามหาเรื่องอยู่ตลอดเวลาเลยนะแล้วดึงไปโดนเทสไปเต็มๆแต่ว่าเทสตัดใจดึง Jhin แทนนะแต่ว่าไพ่ stun โดนไป2ตัวนะสวยมากๆนะทำให้ damage ฝั่งตรงข้ามขาดนะแล้วกด Gale Force หนี ulti ของอาเฟรอนมาได้ฮะ โอ้ ไอ้นะ เมื่อกี้นี่คือ stun โดนไป 2 ตัวทำให้ฝั่งตรงข้ามนี่ขาด
매 는 솔 직히 안 맵 다.
damage ไปนิดนึงนะแล้วเทสก็ทำดีเหมือนกันนะเทสตัดใจดึงจินสวนเลยฮะไม่ดึงไพ่นะดึงจินแทนแต่ว่า
매 는 안 맵니 라면도
ด้วยการที่เทมันต่างกันเนาะก็ทำให้เลยสู้ยากไปหน่อยอะ
즐겨 먹진 않 아. 이 걸 먹다 보니까
เดี๋ยวไปเรียเล่นแบบ aggressive มากๆครับมีซินด้ามาทางด้านหลังนะ aggressive เพราะว่ารู้ว่ามีตะเกียงของเทสช่วยชีวิตอยู่ฮะและกลาง ulti ไปยิงโดนไปนะเข้าหัวได้มา100ฮะ
아,
ไปแล้วนะอุ้ยอุ้ย
아, 요즘 애들 왜 이렇게
หลอนไปแล้ว
진짜 미쳐버리겠네.
ยิง โอเคเราออกมาได้รูดไปไม่โดนวิกเตอร์ฉีดกลับมาเลือด low มากๆฮะ Jhin ตอนนี้ไอดึงไปแต่ว่าเทส dodge ได้ฮะจังหวะนี้เอาแล้วไงล่ะ
요
เดโกอยู่กลางวงนะต้องตัดใจกด ulti นะเพื่อเอาชีวิตรอดแล้วเทสดึงโดนไพ่ไปไพ่กด skill E แต่ว่า ออกมาได้ฮะ อุ้ยอ๋อลีซิน8 Sonic Wave โดนอีกแล้วฮะจังหวะนี้แล้วก็กดเตะใส่ไปนะเก็บสกอร์ของ Jhin มาได้ฮะเป็น shutdown
아, 이네 진짜? 어,
อุ้ยจังหวะนี้โดนล้อมฮะมีลีซินมาจากทางด้านบนนะ8 Sonic Wave โดนไปแล้ว Jhin พยายามวิ่งอยู่นะมีฮิวอยู่นะแต่ว่าโดนลีซินเตะไปแรงมากๆครับเพราะว่ากด Sonic Wave สวนกลับมาโดนหน้าไพ่ไปเต็มๆฮะ ไพ่ดึงไปไม่โดนแต่ว่า Jhin กลาง ulti ใส่ไปยิงโดนไป2ที3ที เอาดิหัว แล้วอุ้ยเทเริ่มหลบซ้ายหลบขวานะแต่ว่าแบบ เอาดิเอาดิเจอท่าเซียนไปดิ โอ้กดเกมฟอร์นะแล้ว ยิงนัด4ใส่ไปฮะวิกเตอร์นี่คือตัวกระเด็นไปเลยฮะ อุ้ยกากัดแฟดชนมาพร้อมกับกด ulti แต่ว่าไม่โดนใครไปนะลีซินทำท่าเซียนไปนะแต่ว่าไพ่ไม่ตายนะมีซินด้ามาทางด้านหลังนะแต่ว่าป้อมยังไม่แตก
이놈 아.
Jhin พยายามยิงป้อมอยู่แล้วจังหวะนี้กดยิงไป
나
ยับฮะ
나도 좀 이겨보 자.
ยับขี้ แล้วเปียโก้เข้าไปโยนหรือเปล่าจังหวะนั้นอุ้ยเรามีเทสนะกดฮิวไปแต่โอ้โหตาจะบอด
나도 행 복한 세상 속에서 살아보자.
วันนี้ เจ็บนะเจ็บอุ้ยมีวิกเตอร์ teleport มาทางด้านหลังนะแล้ว burst ใส่ Jhin ไปแต่ว่า Jhin ยังไม่ตายนะแล้วไพ่ดึงโดนไปเรียบร้อยฮะ ตายยากมากๆฮะ Jhin move speed นี่คือเร็วจัดเลยฮะ minion อย่าบังนะ minion อย่าบัง
어,
ไม่น่าแฟดไม่น่าแฟด ไม่คุ้มมาแฟดค่าเทสตัวนี้ คุณ
헐.
โอ้ยกากัดมาจากไหนอะเนี่ย ดูฮะ Jhin ยิงทีเดียวแล้ววิ่ง มา Jhin มี ulti อยู่นะจังหวะนี้จะกาง ulti ช่วยเพื่อนหรือเปล่าแต่ว่ายิงก่อนดีกว่าเพราะว่า damage แรงมากๆฮะแล้วตอนนี้เทสกลาง the box ไปนะคามิวติดอยู่ใน the box ก็ไม่สามารถขยับไปได้ฮะ คามิวไปต่อฮะแล้ว Jhin ตัดใจกด ulti ยิงโดนหน้าวิกเตอร์ไปนะโดนหน้าลีซินโดนหน้า
아이
อ้าว
아이
ไปไม่โดนนะโอ้โหเริ่มนัวเริ่มนัว ตบหน้าฮะตบหน้า
차 리 자. 뭐하냐.
ตบให้ไหม
진짜 넌
อุ้ยลีซินแปด Sonic Wave ใส่มังกรไปฮะแล้วเอาชีวิตรอดไปได้นะแล้วตอนนี้ไปร้อยไม่มีที่ฝ่ามาไม่มีที่ยืนในสังคมเลยฮะ
그러 냐? 오!
อุ้ยมีลีซินมาทางจากด้านบนนะแล้วตอนนี้โอ้ยกับตายไปกด Gale Force สวยมากๆแต่ว่าก็มี Gale Force เหมือนกันนะใครบอกว่า Jhin มีคนเดียวฮะอัลเฟรอสก็มีเหมือนกันนะมีการ teleport ลงมาของทางคามิวนะไล่เตะวิกเตอร์ไปกดสับไปแต่ว่าไม่โดนนะทำให้
리신 이 아직까 지 살아 있어 리신 게임 졸라 치하네.
โอเค การ call เรียกเปิดบาลอนนะ น่าจะได้นะวิกเตอร์อยู่ด้านล่างแล้วเมื่อกี้นี่อัลเฟรอสกลับบ้านด้วยฮะ มันจะมีการมาดักเก็บคนหลงนะแล้วตอนนี้แปะโดนลีซินไปลีซินแปะโดนนะหุ้ยแล้วกด Control Ward นะมาเตะ Jhin ไปหาเพื่อนนะโอ้โหทำดีมากๆก่อนตายนะเวลโก้กับล่าของลีซินมาฮะ แล้วจังหวะนี้โดนกากัส chain CC ใส่ไปกากัสกด ulti โดนไปแต่ว่าไม่ตายนะครับมีเข้ามาเตะกากัสให้ฮะแล้วมีวิกเตอร์มาฉีดนะแต่ว่าซินด้ามาจากไหนไม่รู้ฮะแต่ว่ากด R ใส่อัลฟิลอสทีเดียวตายไปเลยฮะมีหน้าต่างตลาดขึ้นมานะแล้วตอนนี้วิกเตอร์แตกพ่ายไป สวยหลบซ้ายหลบขวากากัส
내 해 버린다.
อุ้ยไผ่ดึงแบบพีดิ เกิดแค่ไหนนะถ้ายืนผิด position นะยืนผิดที่นะยังไงก็แตก สำหรับตำแหน่ง ADC เนาะ
리신이 자꾸 건방져.
โอ้โห ลีซีนี่คือพยายามที่จะจับ Jhin ให้ได้นะแล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยฮะท่าเขานี่คือโคตรเซียนเอาแต่ว่า Jhin มีแฟลชอยู่แต่ว่าไม่รอดอะ โอ้เอาอะไรให้ฮะ เกมนี้จะพลิกหรือเปล่านะ14 kill แต่ว่าจะแพ้หรือเปล่านะต้องมาดูกันแล้ว fight นี้ดูเหมือนว่าจะแพ้ด้วยหรือเปล่าอะ ยังได้อยู่ว่าเพื่อนยังเกิดอยู่ซินด้ายังพอที่จะไหวอยู่แต่ว่าลีซินนี่คือแบบเล่นดีจัดๆอะ
잘하냐?
แพ้ ตามคาด ลีซินนี่คือ the back
이게
ออกกันที่เลนบนแล้วตอนนี้กากัสกด E ใส่ minion ไปแต่ว่า มันจะรีบเกินไปหรือเปล่าทีมฝั่งสีฟ้านะสับไปโดนไปปลายนะได้เก็บสกอร์ของกากัสมาได้แต่ว่าต้องแลกกับชีวิตของคามิวนะแล้ว Jhin ยิงไปโดนไป2ที3ที4ทีเรียบร้อยฮะหน้าขมำฮะตายเอง คือรู้สึกแย่นะ14 kill แล้วแพ้นี่คือแบบคนเล่นนี่คือรู้สึกแย่นะแต่ว่าแบบ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือไม่ธรรมดา อู้จังหวะนี้ทีมฝั่งตรงข้ามเปิดบาลอนอยู่ฮะ Jhin ยังมี ulti อยู่นะสามารถยิง ulti เช็คให้เพื่อนได้นะแต่ว่าก็เสี่ยงที่จะ โดน all in ใส่อยู่เหมือนกันนะ ไฟนี่แหละไฟตัดสินนะ กัดแทงมากๆแล้วลีซินพยายามหามุมเตะ Jhin อยู่นะแต่ว่า Jhin รู้เรื่องแล้ว position แบบดีจัดๆแล้วตอนนี้ อุ้ยมีวิกเตอร์มา flank จากทางด้านหลังนะเอาดิเอาดิพี่วอลให้ อุ้ยซินด้าปัดโดนไป3ตัวนะมีการกด stopwatch ของทางอาเฟลิออสนะทำให้รอดชีวิตมาได้นะแล้วลีซิน โฟกัสตัวนู้นแทนนะแล้ว Jhin มาดิป๊อป ป๊อป
피 왜 이렇게 많 냐?
โดนไหมอีกทีนึงบัมเขาให้ รูดไปไม่โดน
140.
ลีซินนี่คือทำพิวจัดเลยนะผมว่าลีซินมีสิทธิ์ได้2นะอ่ะมาดูกันว่าได้ นี่ไงล่ะเอาดิหัว ในถ่ายเมื่อกี้เขากดแฟลชด้วยมั้ง อุ้ยสวยมากกลางตียิงไปแบบเพื่อนมาบังให้บึ้มบึ้มแล้ว มองไม่เห็นนะไปยังไงกันนะอุ้ยแต่ว่า Jhin โดนแบบพัง position นะทางของ ulti ของอากากัสและลีซิน8 Sonic Wave โดน Jhin นะเข้ามาอย่างแน่นอนฮะแล้วไล่นะ Jhin ยิงไม่เข้านะเพราะว่าลีซินมี Death Dance นะแล้วกดแฟลชแบบนี้โอ้
존 나 못하네. 아.
ตาย5ฝั่งนู้นไม่ตายนะฮะ GG ฮะ โอ้ ชอบลีซินคนนี้ว่ะ ก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Jhin นะ19 kill นะแต่ว่ายังแพ้อยู่นะลีซินเล่นดีมากๆครับยอมรับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ